ยังไหว เศษกระดาษราคาปรับลง สะเทือนนิดหน่อย แต่ที่ NS Scrap สมุทรสาคร เรายังรับซื้อตลอดนะคะ อัปเดตราคารับซื้อวันนี้ 17 พฤศจิกายน 68 กระดาษลังน้ำตาล พวกกล่องพัสดุต่างๆ เหล่านี้ ถ้าแบบไม่อัดก้อน ราคารับซื้อปรับลงอยู่ที่ 4.50 แบบอัดก้อนจะอยู่ที่กิโลละ 4.90 กระดาษจับจั๊ว พวกเศษกระดาษย่อยต่างๆ แบบไม่อัดก้อน ราคาวันนี้กิโลละ 3.50 และถ้าอัดก้อน ราคาจะอยู่ที่กิโลละ 3.80 ส่วนกระดาษขาวดำ เอกสารสำนักงาน กระดาษที่เป็น A4 กระดาษสมุด อ๋อ ถ้ายังมีปกสีๆ อยู่ แยกออกนะคะ เอาไปรวมเป็นกระดาษจับจั๊วได้ค่ะ วันนี้อยู่ที่กิโลละ 5.90 ส่วนกานกระดาษ พวกนี้จะอยู่ที่กิโลละ 1.50 ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวัน เวลามาส่ง อย่าลืมคลุมผ้าใบมาด้วยนะคะ ราคารับซื้ออาจแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่และในแต่ละวัน รู้ราคาก่อนใคร เช็คราคาได้ที่ Facebook หน้าเพจ NS Scrap ศูนย์รับซื้อเศษโลหะรีไซเคิล หรือแอดไลน์ @nsscrapth โทรสายตรง 081-553-5055 สอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยนะคะ
แค่ได้คิดถึงเธอในใจ